การคุ้มครองสิทธิผู้ต้องสงสัยตาม กฎหมายพิเศษที่ใช้บังคับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับมิใช่ผู้ต้องหานะครับแต่เป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารเนี่ยเขามีเหตุอันควรสงสัยเช่นสงสัยในเรื่องของฝ่าฝืนกฎหมายหรือว่าฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายทหารเนี่ยครับก็มีอำนาจที่จะเชิญตัวมากักไว้หรือควบคุมไว้เพื่อเหตุผล2ประการนะครับประการที่1ก็คือว่าเพื่อสอบถามประการที่2ก็คือว่าเพื่อจำเป็นในทางราชการทหารทั้งนี้คุมตัวไว้ไม่เกิน7วันนะครับตามพระราชบัญญัติ กฎอัยการศึกพระพุทธศักราช2457นะครับ มาตรา15ทวินะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจจับกุมควบคุมบุคคลผู้ต้องสงสัยตามสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนะครับมีการก่อการร้ายโดยอาศัยอำนาจของศาล ซึ่งศาลจะออกหมายจับและหมายควบคุมตัวตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 มาตรา 11 อนุมาตรา 1 และ มาตรา 12 หรือที่เรียกว่าหมายฉชนะครับ ให้จับกุมและควบคุมไว้ได้ไม่เกิน7วันแต่อาจจะร้องขอขยายระยะเวลาการควบคุมได้คราวละไม่เกิน7วันนะครับรวมทั้งสิ้นแล้วไม่เกิน30วันหากพ้นจากนี้นะครับก็จะต้องดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ ผู้ต้องสงสัยนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับการถ่วงดุลอำนาจโดยศาลก็คือถ่วงดุลในลักษณะการออกหมายจับและการหมายควบคุมตัวตลอดจนมีสิทธิ์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิดก็คือสิทธิมนุษยชนนั่นเองนะครับซึ่งย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญนะครับผู้ต้องสงสัย มีสิทธิ์ได้รับปฏิบัติอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้และปราศจากการกระทำทรมานการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมและย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือกระทำให้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยสูญหายอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะครับเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการรับตัวเข้าสู่การกักตัวขั้นตอนกรรมาวิธีและขั้นตอนยุติการกักตัวนะครับปัจจุบันนะครับมีพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 2565 ออกมาคุ้มครองสิทธิและป้องกันและปราบปรามการกระทำละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยกำหนดมาตรการต่างๆเพื่อคุ้มครองสิทธิหลายประการเช่นนะครับกำหนดเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีการกระทำทรมานการกระทำโหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับหรือกระทำให้บุคคลสูญหาย กำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยบันทึกภาพและเสียงขณะจับกุมและควบคุมตัว และแจ้งการควบคุมนั้นไปยังพนักงานอัยการและนายอำเภอ กรณีมีเหตุสงสัยมีสิทธิ์ที่จะร้องขอให้ศาลมีคำสั่งยุติการกระทำเช่นว่านั้นได้ รวมถึงนะครับได้รับการเยียวยาเบื้องต้นนะครับจากการกระทำละเมิดตลอดจนมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลการควบคุมตัวได้กำหนดให้พนักงานอัยการเนี่ยครับ เป็นพนักงานสอบสวนเขาเรียกว่าพนักงานสอบสวนฝ่ายอัยการ ในกรณีที่พนักงานสอบสวนฝ่ายอื่นทำการสอบสวน ก็ให้พนักงานอัยการเข้าตรวจสอบและกำกับได้ทันที ตลอดจนมีสิทธิ์ได้รับทราบในโอกาสได้สิทธิ์เรื่องของเรียกค่าสินไหมทดแทน หรือได้รับการช่วยเหลือทางกฎหมายนะครับ อีกทั้งสามารถที่จะร้องขอให้พนักงานอัยการนะครับเรียกค่าสินไหมทดแทนแทนผู้เสียหายได้อีกด้วย